สวัสดีครับ เว้าจาภาษาเกษตรมื้อนี้ตรงกับวันที่ 22 พฤศจิกายน 2558 เวลาประมาณ 10:30 น.เพิ่งกลับมาถึง จากงานนวัตกรรมไผ่แห่งชาติจังหวัดลำปาง ไปเป็นทั้งวิทยากร ไปเป็นทั้งผู้ร่วมจัดงาน ไปเป็นทั้งพิธีกร ที่ห่างไปหลายมื้อ ก็ยาก เวียก ยากเรื่องไผ่นี่ละ พอเว้าถึงเรื่องไผ่แล้ว อยู่ในงาน พอดีก็เลยไปซื้อต้นไผ่เก้าดาวไผ่เก้าดาว จาก คนขายก็คือ ไร่ ผู้รักเลย อยู่จังหวัดเลยเป็นไผ่เก้าดาว ที่นี่ได้ไผ่เก้าดาวมาแล้ว ก็เลยอยาก ประชาสัมพันธ์ต่อไปว่าอยากบอกถึงวิธีการขยายพันธุ์เป็นไผ่เก้าดาวที่เพาะเมล็ด จากเพาะเมล็ดนี่ อายุไขสิได้อยู่อีกประมาณ100 เป็น100 ปีพอละไปจักสิเป็นเท่าไหร่ก็สร้างหัวมันถอดแต่ว่าเป็น100 ปีขึ้นไป หลังจากซื้อมาแล้ว เฮ็ดจังได เฮาค่อยสิได้พันธุ์หลาย ขยายพันธุ์ได้หลายขึ้น ซื้อมาลักษณะเป็นจังซี่เป็นกอ เพิ่นเพาะเมล็ดมาเนาะหลังจากได้เพาะเมล็ดมาแล้วเฮาก็เอาดินออก เอาดินนี่เอาอันนี้ออกเลยมันจะเป็นอยู่ลักษณะแบบนี้ นะ ลักษณะแบบนี้เขามาเบิ่งใกล้ๆ เขาพอได้มาแบบนี้เฮาเอาดินออกนี่เฮาเอาดินในตุ่มนี่ออกนะเอาเนี่ยเอาเนี่ยจะให้หัวหน้าเราไปเตรียมดินเอาไปเตรียมดินทาเด้อไปเตรียมอันจังพุ่นละเนี่ยได้มั่งสิแล้ว นะ วิธีแยกบ่ต้องย่านมันตาย เนี่ยเอากรรไกรนี่ตัดเลยเนี่ย เฮามาแบ่งสองก็ได้บ่ต้องไปมักโลภแบ่งสามดอกเอาสองก็พอหลังจากเพาะไปแล้วมันแตกขึ้นมาอีกก็ค่อยไปล่างอีกแบ่งอีกอันนี้ผมจะแบ่งสอง นะ อันนี้คือแบ่งสองอันนี้ต้นนี้ตายไปแล้วบ่เป็นหยัง นี่แบ่ง บ่ต้องไปย่านเขาตาย เนี่ยเห็นป่ะได้สองเลย จากที่เขาซื้อมา100 บาท120 บาทเขาก็แบ่งได้สองก็เท่าต้นละ60 บาทนะอันนี้คือกันอันนี้ก็แบ่งสอง นี่ก็แบ่งออกมาแล้วแบ่งสองทีนี้เขาก็เอาไปลงถุงละต้น อันนี้อาจจะอ่อนเกินไปเขาเอาไปลงถุงละต้นต้องเบิ่งว่าอย่าให้มันอ่อนเกินไปเด้อถ้าให้มันอ่อนเกินอ่อนแยกนอที่อ่อนเกินไปให้มันติดลำแม่ไว้ข้าท่านมันสิตาย เนาะอันนี้เป็นวิธีการขยายพันธุ์แบบหนึ่ง หลังจากที่เขาได้ต้นพันธุ์มาที่นี่หลังจากปลูกไปแล้ว ลงถุงดำมาเบิ่งลงถุงดำนะ เอาเรื่องบอกไปผมอยู่ป้าย คณะทำงาน ไผ่ เดี๋ยวสิมีสมาคมไผ่แล้วนะ เร็วๆนี่แหละครับอ่ะเนี่ยพอได้ต้นมาปุ๊บแยกมาแล้ว พอแยกมาแล้วเอามาลง เอาดินใส่ ดินใส่ให้เต็ม ไผ่เก้าดาวเป็นยังไงอ้าวนี่ไผ่เก้าดาวเป็นยังซี่เนี่ย เป็นไผ่ที่เขาบอกว่าเป็นไผ่ที่แข็งแรงที่สุดนะ อันนี้เป็นดัดเอานะมันดัด ให้มันสวยงาม เบิ้ง อันนี้หลังจากได้มาแล้ว ไอ้ใบข้างบนเนี่ยตัดออกเลย ไม่ต้องไปย่าน เขาตาย นะป้องกันการคายน้ำตัดเนี่ย เฮ็ดลงอัดลงให้แน่นจักหน่อยไม่ต้องแน่นมากนะเอาแน่นพอดีวัสดุก็มีดินมีแกบขาวแกบดิบนี่ละ ผสมกันอย่างละ50 50ผสมท่อๆกันยัดลงไป เขาอยู่ช่ำไว้แบบนี้อยู่ประมาณจัก2 เดือน นะพอมันแตกขันมันแตกขึ้นมาอีกหลายล่างอีกแยกอีกแห้งได้หลายซื้อที่เดียว ร้านผู้รักเลยอ่ะ ก็อย่าเครียดไอ้กันได้ล่ะ ว่าโอ้ยมาบอกเทคนิคมาบอกวิธีแล้วบ่ละอันใดมันเป็นประโยชน์เท่ากันเนาะมันเป็นวิทยาทาน อันใดให้เผยแพร่ได้ให้ก็เผยแพร่ไปบอกกันไปนะแล้วคนก็สิไปซื้อของท่านได้หลายดอก นะครับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณ จากผม นายเกรียงไกร ไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ